เรียกพี่ว่าป๋านะคะ คันจริง All New Honda Civic โฉมที่ 11 ความสำเร็จของ Honda Civic โฉมปัจจุบันจัดว่าเป็น Civic ที่ประสบความสำเร็จที่สุดนับตั้งแต่เปิดตัวตระกูล Civic มานานกว่า 40 ปี ถ้าวัดเฉพาะยอดขายสหรัฐอเมริกา ก็ถือว่ามียอดขายรายปีพีคสุดถึง 370,000 กว่าคันเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายว่ายังไม่เคยพีคถึง 400,000 คันเลย ถ้าทำได้นี่ขนลุกเลยพี่น้อง หรือในตลาดจีนก็ขายดีกว่ารุ่นเดิมถึง 3-4 เท่าตัว ส่วนยอดขายในไทยบอกเลยว่าอยู่ในระดับเดียวกับ Civic FD สมัย 15 ปีที่แล้ว แต่เฮงสุดๆ ก็คือไม่มีคู่แข่งรายใดสามารถทาบรัศมีความสำเร็จของ Civic รุ่นปัจจุบันได้เลยทำให้ Honda ผูกขาดตลาด C-Segment Sedan ในไทยแต่เพียงผู้เดียวในวันนี้ จากความสำเร็จดังกล่าว ทุกคนจึงคาดหวัง All New Honda Civic ว่าจะต้องมีความล้ำสมัยอะไรมาบ้าง วันนี้เรามีภาพตัวจริงของ 2021 Honda All New Civic มารับชมอย่างเป็นทางการ ภาพชุดนี้จากสหรัฐอเมริกาครับ สัดส่วนตัวรถบอกเลยว่าไม่แตกต่างจาก Civic รุ่นเดิมเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะความกว้างตัวถังที่ดูไม่ได้อัปเกรดขึ้นมากเท่าไหร่ ยังคล้ายของเดิมอยู่ ดีไซน์ด้านหน้าเปลี่ยนแนวทางการออกแบบจากแนวโฉบเฉี่ยว กลายมาเป็นใบหน้าที่ดูเรียบร้อย ได้รับอิทธิพลการออกแบบมาจาก Honda ยุค 90 พอสมควร คือชิ้นส่วนพลาสติกกระจังหน้าเป็นโทนสีเดียวกับตัวรถ บางรุ่นก็ไม่มีกระจังหน้าเลย มาพร้อมกับดีไซน์ไฟหน้าที่ดูผู้ใหญ่ขึ้นมาก มาแนวอนุรักษ์นิยม แต่การออกแบบของพื้นผิวตัวถังเนี่ย ก็เหมือนจะเน้นการตกกระทบของแสงมากกว่า การให้มีเส้นสายแบบหักๆมุมๆเยอะๆ เหมือน Civic ปัจจุบัน เส้นสายด้านข้าง เน้นความเรียบง่าย เหมือนเป็นการนำ Accord รุ่นปัจจุบันมาขัดเกลาให้ดูลงตัวขึ้น ซึ่งดูแล้ว Honda น่าจะวางตำแหน่ง Civic ใหม่ ให้เป็นรถที่ดูหรูหราผู้ใหญ่ขึ้นในแบบเรียบง่าย Honda เคลมว่า Civic โฉมใหม่จะเป็นรถ Timeless Design ยังคงคุณค่าของการใช้งานหลักของมนุษย์เหมือนกับ Civic รุ่นที่ผ่านมา เอาละก่อนที่จะจบคลิป เรามีภาพเปรียบเทียบของ Civic รุ่นใหม่ Civic ปัจจุบัน และ Accord ออกมาเรียงให้ดูกันเลยนะครับ ใครชอบแบบไหนก็โหวตกันข้างล่างเลยนะครับ กำหนดการเปิดตัวแว่วๆว่า อาจจะได้เห็นที่งาน Shanghai Auto Show 2021 วันที่ 19 เมษายนนี้ครั้งแรกของโลก ส่วนในไทยอาจจะได้เห็นในช่วงสิงหาคมนี้ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ